ความจริงในชีวิต 7 ประการที่คุณต้องรับให้ได้ขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้าคุณคิดจะอ่านบทความเรื่องนี้โดยคาดหวังว่าเราจะปลอบคุณว่าทำใจให้สบายแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง บอกเลยว่าไม่ใช่เพราะบรรทัดต่อจากนี้คือเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้ความจริง1คุณต้องยอมรับข้อบกพร่องและความผิดพลาดในชีวิตของตัวเองให้ได้ถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านมาคุณมีข้อบกพร่องที่ก่อให้เกิดเรื่องผิดพลาดในชีวิตเอาไว้และคุณไม่กล้าที่จะเผชิญกับความจริงวิ่งหนีความผิดพลาดที่ตนเองก่อไว้แต่เรื่องดังกล่าวก็ยังคงตามหลอกหลอนตามกวนใจไข คุณอยู่ตลอดเวลาวิธีเดียวที่จะแก้ไขได้คือคุณต้องยอมรับก่อนว่าตนเองมีข้อบกพร่องและไม่มีใครช่วยแก้ไขให้คุณได้นอกจากตัวคุณเองเมื่อยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้คุณก็จะเห็นว่าต้องแก้ไขตรงไหนและนั่นคือวิธีที่คุณจะกลับไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของคุณได้อย่าวิ่งหนีจากความจริงเพราะความจริงนั้นจะอยู่กับคุณไปจนตาย2ความสมบูรณ์แบบไม่มีบนโลกใบนี้ถ้าคุณคิดว่าต้องรอให้ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างดังเช่นที่บางคนบอกว่ารอให้พร้อมแล้วค่อยลงมือทำในสิ่งที่อยากทำทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องรอแต่สามารถลงมือทำได้เลยเพราะถ้าคุณบอกว่าต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมเวลาแบบนั้นไม่มีอยู่จริงและคุณต้องรอไปจนกระทั่งสายเกินไปที่จะเริ่มต้นด้วยเวลาในชีวิตนั้นสั้นนักโอกาสผ่านมาแล้วก็ผ่านไปถ้าคุณยังคงรอคุณก็จะไม่มีทางได้ฉวยโอกาสไว้กับตนเองได้เลยบางคนรอเพราะกลัวว่าจะล้มเหลวอันที่จริงแล้วความล้ม เหลวคือประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งและถึงแม้จะล้มเหลวพวกเขาก็ได้ลงมือทำแล้วและรู้ว่าครั้งต่อไปจะต้องแก้ไขอย่างไรดีกว่าคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยเพราะกลัวล้มเหลว3ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งที่เราต้องเจอในชีวิตถ้าคุณมีชีวิตอยู่แล้วบอกว่าตนเองนั้นไม่เคยผิดพลาดหรือล้มเหลวอะไรเลยแสดงว่าทั้งชีวิตของคุณนั้นไม่เคยทำอะไรอย่างแท้จริงเพราะการมีชีวิตอยู่นั้นความล้มเหลวหรือความผิดพลาดเป็นสิ่งที่มาคู่กันมากหรือน้อยก็แล้วแต่สติปัญญาและประสบการณ์ของแต่ละคนว่าจะตั้งรับอย่างไรคุณอาจตัดสินใจผิดพลาดคุณอาจเลือกคู่เดทที่ไม่เหมาะสมหรือคุณอาจทำลายโอกาสเพราะความหุนหันพลันแล่นของตนเองทั้งหมดนี้คือสิ่งปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ต้องตีอกชกตัวไปว่าโลกซ้ำเติมฉันเพร หาเรื่องเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่จะอยู่กับพวกเราไปในทุกช่วงวัยสี่อะไรที่แล้วไปแล้วก็ปล่อยให้มันแล้วไปหลายคนที่อยากกลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านไปแล้วแต่ชีวิตมันไม่ได้มีโอกาสให้กับเราได้ขนาดนั้น ดังนั้นอะไรที่แล้วไปแล้วก็ให้มันแล้วไปไม่มีประโยชน์ที่จะมานั่งคิดย้อนกลับไปแก้ไขอดีตเอาประสบการณ์เลวร้ายออกไปจากความทรงจำและเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่จากความผิดพลาดในอดีตจงวางแผนที่จะเดินต่อไปข้างหน้าเท่านั้นพอ5สิ่งที่คุณมีอยู่ในเวลานี้คือปัจจุบันเท่านั้นไม่มีประโยชน์ที่จะนั่งโหยหาอดีตและกังวลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตขอให้จงคิดถึงแต่ชีวิตในปัจจุบันจงใช้ชีวิตในทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายของคุณเองทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆทำให้เต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่เสียใจที่ยังไม่ได้ทำอะไรถ้าคุณตายไปในวันพรุ่งนี้จำเอาไว้เสมอว่าชีวิตคือการได้เจอสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเสมอ 6. มันมีความแตกต่างกันระหว่างคำว่าทำงานหนักและทำงานอย่างชาญฉลาดเรามักจะเจอคนที่มักพูดถึงการทำงานอย่างหนักเกทับกันด้วยชั่วโมงทำงานว่าใครเหนือกว่ากันเวลาเจอคนพวกนี้แล้วคุณลองถามเขาให้ลึกถึงเนื้องานคุณจะเห็นว่าหลายคนที่ใช้เวลาทำงานหลายชั่วโมงนั้นต่างใช้เวลามากจนเกินไปกว่าที่งานจะเสร็จเพราะถ้าเขาใช้เวลาทำงานด้วยความตั้งใจจริงงานจะเสร็จได้เร็วกว่าที่พวกเขาพูดไว้อย่างแน่นอนเมื่อคิดจะทำงานอย่างชาญฉลาดจงจัดระเบียบการทำงานของตนเองเรียงลำดับความสำคัญเพื่อให้เป็นงานที่ใช้สมองมากกว่าใช้แอร์ โรงงาน 7 คุณหาเวลาให้กับตัวเองได้เสมอถ้าคุณต้องการยุคสมัยนี้เรามักได้ยินคำว่ายุ่งจนหาเวลาว่างไม่ได้ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วคุณสามารถหาเวลาให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาถ้าคุณต้องการจริงๆเพราะในความเป็นจริงแล้วคุณเสียเวลา1วันในชีวิตไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียไปในหลายเรื่องอาทิคุณสามารถนั่งเล่นโทรศัพท์ได้นานเกือบ2ชั่วโมงแต่คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาออกกำลังกายเพียงเท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าใน1วันนั้นคุณมีเวลาเพียงพอที่จะจัดสรรให้กับตนเองเพียงแต่คุณไม่พยายามเท่านั้นเอง